สวัสดีค่ะเจนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ 10 โมงเช้า ก็จะออกมาเดินเล่นข้างนอก เราก็จะพาไปเดินดูสวนสาธารณะที่นี่นะคะ Botanic Garden แล้วก็กะจะพาไปเดินดูทะเลของที่นี่ด้วย เพราะที่มารูมีทะเลนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินไปอยู่ แล้ววันนี้ก็คือแบบวันอังคารแล้วเราก็คือเย็นนี้จะต้องกลับไปหอแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ ก็เรียนเหมือนเดิม ก็เลยแบบออกมาเดินเล่นวันนี้ก่อนเลยละกันแป๊บนึงนะต้องไปทางไหนก่อนเดี๋ยว เนี่ยเอาอีกแล้วไม่เป็นไรแต่ครั้งนี้เราเปิดแมปมาแล้ว ใช่ไหมวะแป๊บนึงไม่เคยมาเดินถนนตรงนี้เลยอะเพราะว่าอันนี้อยู่โฮสเราก็จะใช้ทางอีกทางหนึ่งตาม map ตาม Google Map ว่าแบบจะต้องไปไหน จะไปโบแทนยังไงก็เดี๋ยวจะไปสวนโดยการใช้ทางตาม map เพราะว่าทุกทีก็คือใช้อีกทางหนึ่งแต่ว่าอันนี้น่าจะใกล้กว่าก็เลยใช้ตาม map ก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่ค่อยได้มาเดินถนนแถวนี้เลยอะไม่ค่อยชินทาง ความใกล้ของ Botanic กับบ้านนั้นก็คือแบบเดียวเองก็คือแบบเลี้ยวนิดครั้งเดียวเองอะแล้วก็ตรงไปเลยแล้วก็แบบถึงแล้วคือแบบโบทานิกก็อยู่ใกล้บ้านมาก ก็ตรงข้าม Botanic จะมี Night and Day นะก็คือจะเป็นร้านขายแบบพวกขนมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในไดทำไมลิ้นพัน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใน Night and Day นะว่ามีอะไรอยู่ ก็จริงๆก็มีแค่ขนมแล้วก็มีไอศครีมด้วย อยากกินไอติมมาซื้อไอติมดีไหม ดูก่อนแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูกันโอเคทุกคนสรุปก็คือเราได้ไอซ์ช็อกโกแลตมาหนึ่งแก้ว เอาจริงๆตอนแรกก็คืออยากกินไอติมแต่รู้สึกว่าแบบไม่ตอนแรกก็คือแบบจะสั่งไอติมแต่ว่าแบบตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ก็เลย ขอสักอย่างก็คืออยากกินอะไรสักอย่างก็เลยแบบซื้อไอซ์ช็อกโกแลตมาอะไรอย่างนี้และสิ่งที่ดีมากๆคือมันคือหลอดพลาสติกทุกคนไม่คือไม่ได้ไม่รักโลกนะแต่ว่าคือหลอดกระดาษแบบเวลาอย่างนี้แล้วแบบกินกับอะไรแบบนี้แล้วแบบหลอดมันจะแบบหลอดมันจะยุ่ยอ่ะแล้วมันแบบไม่ได้อ่ะคือมันจะไอ้นี่มากก็แบบชอบ love แป๊บนึงนะมันเลอะขอไปวางแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะเช็ดมือก่อนนี่ แล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไปในสวนแหละ วันนี้คืออากาศดีมาก คือแบบลมเย็นแล้วก็แบบมีแดดอ่อนๆ คือแบบ อากาศเย็นสบายมาก แล้วแบบอากาศดีมาก ชอบอากาศแบบนี้มาก รู้สึก คิดถูกที่มาเดินวันนี้ แป๊บนึงนะ โอ้ยแล้วอีกแป๊บนึงคือแบบอันนี้มันรั่วออกมาเนี่ยแบบหมายถึงแบบเขาใส่มาเกินฝาแล้วมันก็หยด ขอเช็ดแป๊บ เช็ดอีกรอบ เราเดินไปทางไหนดีอะ เดี๋ยวเดินวนให้ เดินวนทางนี้แล้วกัน มีสนามเด็กเล่นด้วย แล้วเราก็โดนน้ำสาดใส่นะคะ ตอนแรกหนูว่าเดินหลบแล้วอะ ก็โดนจนได้ ที่รถต้นไม้ ไม่เคยได้ออกมาเดินแบบนี้ตอนเช้าเลยอะ คือแบบชอบบรรยากาศมาก เราก็จะไม่โดนน้ำสาดใส่อีกรอบนะคะ ดูนั่นสิ เกือบเดินเข้าไปแล้วไหมล่ะ นั่นแหละ ปกติถ้ามาเดินโบทานิกอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเดินแถวๆแบบฝั่งที่ผ่านมาฝั่งสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ฝั่งแถว นั้นแหละ จะไม่ค่อยได้มาเดินฝั่งแถวนี้เพราะว่าแบบมันเงียบแล้วมันก็ไม่มีอะไรด้วยแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเดินแบบอยู่แถวๆแบบ สนามเด็กเล่นแล้วก็ตรงเป็ดอะตรงนั้นที่เห็นปะเออจะเดินแถวนั้นมากกว่าถ้ามา แถวนี้ก็ไม่ค่อย อันนี้เพิ่ง เดินมาเพราะแบบอยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรแล้วก็แบบจะมาถ่ายด้วยอุ้ย ลื่น ตอนนี้ใบไม้ก็คือหล่นตามพื้นแบบเยอะมาก เพราะว่า ฤดูใบไม้ร่วง ใกล้ที่จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็เลยแบบใบไม้ก็คือ เต็มพื้นเลยแล้วก็ ใบไม้ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วอะ เร็วมากเลยอะเวลาผ่านไปเร็วจัง รู้สึกเหมือนมาเดินแค่แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวจะพาไปเดินดูเบย์ละ ทะเล ทำไมเรา เร็วสิ โอเคก็กลับไปเลยละกัน เดี๋ยวไปเบย์ละ จะไปทะเลละ แล้วได้ถ่ายให้ดู ประเด็นก็คือที่ออกมาก็คือ หาคอนเทนต์เฉยๆ <laughs> แล้วก็แบบมาถ่ายบรรยากาศเมืองให้ดูด้วยไง แบบไม่มาถ่ายบรรยากาศสวนให้ดูด้วย เออเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นดีกว่าตรงนั้น เราจำไม่ได้ว่ามีอะไรแต่ว่าเดี๋ยว ตรงนั้นอะเห็นตรงกรงปะ ย้อนแสง ช่วยด้วยหาไม่เจอ นั่นน่ะ เห็นกรงตรงนั้นปะตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ โอเค ก็จะพาเดินไปดู เราไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ในนั้นเราจำไม่ได้แล้วอะเคยไปอยู่ต่อ เดินไปดู อะไรอ่ะ คือถ่ายเห็นไม่ค่อยชัดเพราะแบบมันติดกรงแล้วกล้องมันไม่ยอมโฟกัส แล้วนี่ น่ารัก นี่แหละก็เป็นกรงนกต่างๆ ดูนี่สิ โอเคไปแล้ว บ๊ายบายนะ บาย โอเคเราก็จะกลับแหละ แวะมาดูเฉยๆ น่ารักอ่ะ ขอกลับไปทักมันอีกรอบ โอเค เราจะกลับจริงๆแล้ว นั่นก็คือพูดว่าจะกลับจะกลับจะกลับแล้วก็ไม่ได้กลับสักที โอ้ยชอบบรรยากาศตรงนี้มากเลยตอนเช้าคือแบบอากาศดีมากวันนี้ แล้วแบบบรรยากาศดีมาก คือ ไปกันเราต้องกลับจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าจะรีบกลับไปแล้วก็กลับไปถ่ายเบ แล้วหลังจากนั้น หลังจากกลับไปเบเสร็จปุ๊บ เราก็จะ กลับบ้านไปเก็บของต่ออีกหน่อย เพราะว่าเอาจริงๆเก็บของไว้แล้วแหละ เตรียมตัวเข้าหอแหละ แต่ว่า ยังเหลืออีกหน่อยแล้วก็ ยังเหลือการบ้านอยู่อย่างหนึ่งที่แบบเหลืออีกนิดเดียวต้องกลับไปทำก่อน พรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีกแล้ว ทำไม5วันมันผ่านไปเร็วจังอะ5วันแบบที่หยุดคือผ่านไปเร็วมาก หยุดอีสเตอร์คือผ่านไปเร็วมากคืออะไร คือผ่านไปเร็วมากจริงๆอะคือยังไม่ทันทำอะไรเลยอะคือ ก็คือหยุด 5 วันเนี้ย ตั้งใจจะติว SAT SAT ก็คือแบบที่สอบไว้สำหรับใช้เข้ามหาลัย แต่เราอาจจะไม่ต้องใช้ SAT ดูก่อนอันนี้คือแบบ ลงสอบไว้เผื่อใช้แล้วก็แบบลองสนามสอบเฉยๆ ก็เลยพักแบบ ก็เลยแบบลงสอบไว้แล้วก็คือสอบเดือนหน้าแล้ว ซึ่งยังไม่ได้เริ่มติว SAT เลยช่วยด้วย กะจะติวอะแต่แบบ แค่ทำการบ้านตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปก็คือหมดเวลาแล้ว ก็เลยแบบ เดี๋ยวปิดเทอมต้องได้ติว SAT จริงๆละ แล้วก็เดี๋ยวจะติวตอนเปิดไปด้วย ก็ไม่รู้จะทำได้ไหมอะแต่ว่าแค่ไปลองสนามสอบเฉยๆไง ก็เลยแบบ แต่ก็อยากทำให้ได้คะแนนดีเหมือนกันนะเผื่อไว้ใช้อะไรเงี้ย ก็จะพยายาม แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดินต่อ ประเด็นคือตรงเนี้ยทางขึ้นไง มันเป็นเนินขึ้นไปไง นี่ไงมันเป็นเนินขึ้นมาก็เลยแบบ แล้วยิ่งเดินไปพูดไปก็คือแบบเหนื่อย เดินต่อได้ ก็จะพาไปเบกันต่อ เอาขยะไปทิ้งก่อน ไม่นะทุกคน เมื่อวานลืมชาร์จแบต แล้วตอนนี้แบตคือเหลือ 28% โอ้ยแบตจะอยู่ถึงตอนกลับไหมเนี่ย ประเด็นคือ 1 ต้องใช้ถ่ายคลิป 2 ต้องใช้เปิด Google Map เอาแล้วไม่ได้เอา power bank มาด้วย สายชาร์จก็ไม่มี <laughs> โอ้ยไม่ขำนะ เดี๋ยว ต้อง save แบต ก็จะพยายามเปิด map ให้น้อยที่สุด แล้วก็จะรีบๆเดิน แล้วก็รีบถ่ายคลิป เพราะก่อนที่แบตจะหมดนะ ไม่นะ ลืมชาร์จแบตได้ไงเนี่ย โอเค ปิดแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่เบเลยแล้วกันนะคะ